มาเบิ่งไพ่กันเนาะจ้ะเนาะภายในเดือนนี้ดวงเจ้าสิเป็นจั่งใด ขึ้นไพ่สามดาบเนาะจ้ะเนาะ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นกับคนรักเด้อ อาจสามีภรรยานี่ล่ะทะเลาะกันเพราะไพ่ตึกพังก็ขึ้น ไพ่ The Moon ก็ขึ้นมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นแล้วก็บ่ได้คุยกัน ต่างฝ่ายต่างเงียบกัน ต้องบอกจั่งซั้นเลย ถามว่าเจ้าสิได้เลิกกันบ่เด้อจ้าเด้อบ่ได้เลิกกันเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเจ้ามีลูกนำกัน ไพ่ The Lovers ก็ขึ้นนำเจ้าเป็นคู่กันJudgment ก็ขึ้น เป็นคู่กันน่ะนะ บ่ได้เลิกกัน หรืออาจสิเว้าอย่างหนึ่งก็เป็นคู่กรรมคู่เวรกัน ทะเลาะกันอยู่ตลอดต้องบอกจั่งซั้นเลยถามว่าได้เลิกกันบ่บ่ได้เลิกเพราะว่ามีลูก ไพ่หกถ้วยนี่เจ้าสิได้ง้อขอคืนดีกัน สามีเจ้าสิได้กลับมาง้อขอคืนดีกับเจ้าเด้อสิได้เดินทางมาหา หากเจ้าอยู่ห่างกัน ภรรยาอยู่บ้านไพ่หกถ้วยขึ้นนี่สามีเฮ็ดงานอยู่อีกหม้องหนึ่งแยกกันอยู่ แต่ว่า เขาสิกลับมาง้อขอคืนดีเจ้า อัศวินถือดาบขึ้นนี่ เขาสิกลับมาง้อขอคืนดีกับเจ้าเด้อต้องบอกจั่งซั้นเลย ถามว่าจักมื้อเขาสิกลับมา บ่เกิน6มื้อเด้อ บ่เกิน6มื้อ สามีเจ้าสิมาหาเจ้าสิเดินทางไปหาอยู่บ้านพู้นล่ะต้องบอกจั่งซั้นเลยสิเดินทางไปหาเจ้าเลยอัศวินถือดาบขึ้นนี่เขาสิเดินทางไปหาเจ้าอยู่บ้านเลย ไปเคลียร์ใจกันอยู่บ้านต้องบอกจั่งซั้นเลยพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลยล่ะต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วก็ไพ่สามถ้วยขึ้นนี่เจ้าสิได้คืนดีกันบ่ได้เลิกกันต้องบอกจั่งซั้นเลยมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นร้ายแรงพู้นล่ะถึงขั้นสิเลิกกันเลยล่ะต้องบอกจั่งซั้นถามว่าเลิกได้บ่บ่เลิกบ่ได้เด้อจ้าเด้อไพ่ขึ้นแปดถ้วยนี่ ไพ่แปดถ้วยขึ้นบ่เลิกกัน ต่างคนต่างเงียบใส่กันอยู่ตอนนี้ขณะนี้ต้องบอกซั้นเบิ่งสถานการณ์น่ะนะ แม่หญิงก็เงียบผู้ชายก็เงียบ แต่ว่าผู้ชายตัดสินใจสิเดินทางไปหาบ่เกิน6มื้อเด้อ เขาสิเดินทางไปหาเจ้าอยู่บ้านกับลูกต้องบอกซั้นเลย เจ้าเป็นคู่กรรมคู่เวรกันต้องบอกซั้นไพ่ The Lovers เป็นคู่รักกันไพ่ Judgment ขึ้นคู่กรรมคู่เวรเจ้าสิทะเลาะกันอยู่จั่งซี้ตลอด แต่ว่าบ่เลิกกัน จนฮอดมื้อเจ้าบ่ยังพู้นล่ะต้องบอกจั่งซั้นเลย เขาเอิ้นคู่กรรมคู่เวรกันเนาะจ้ะเนาะ ทะเลาะกันรอดล้มรอดตายแต่ว่าก็บ่ได้เลิกกัน ยังได้อยู่นำกันคือเก่า ต้องบอกจั่งซั้นเลย หากเจ้าสิให้ดวงเจ้าคบกันไปได้ดี ให้เจ้าทำบุญเด้อ ให้เจ้าทำบุญเกี่ยวกับโลงศพผ้าห่อศพแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนำท่านสิได้เปิดทางให้ในเรื่องความรักของเจ้าสิบ่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดต้องบอกซั้นไพ่ Judgment ขึ้นนี่ให้เฮ็ดบุญเกี่ยวกับโลงศพผ้าห่อศพและแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเด้อ สิได้หมดเวรหมดกรรมสิบ่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะสิได้ครอบครัวสิได้อยู่กันแบบมีความสุขบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะจ้ะเนาะเรื่องจั่งซี้ต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วก็ผัวเจ้าก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วในระดับหนึ่งเฮ็ดหยังเลาก็ระมัดระวังหั้นล่ะโดยเฉพาะเรื่องครอบครัว ต้องบอกจั่งซั้นเลย เรื่องครอบครัวลาวสิระมัดระวังเป็นพิเศษเลย อีก 6 มื้อเด้อ ผัวเจ้าสิเดินทางไปหา สิไปง้อขอคืนดีกับเจ้า ต้องบอกจั่งซั้นเลย ให้เวลาเขาแหน่ ต้องบอกจั่งซั้นเลย อาจสิอยู่ห่างกัน อาจสิอยู่ห่างกัน เมียอาจสิอยู่บ้าน ผัวอาจสิเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต้องบอกจั่งซั้นเลย ต่างจังหวัดจั่งซี้นะจ้า ต้องบอกจั่งซั้นเลย ให้เวลาเพิ่นเคลียร์งานแหน่ เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิกลับไปง้อขอคืนดีกับเจ้า บ่ได้เลิกกันดอกจ้า ต้องบอกจั่งซั้นเด้อ เพราะว่าเจ้าเป็นเนื้อคู่กัน เนื้อคู่แบบใด คู่กรรมคู่เวร ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่ได้เลิกกัน อยู่กันฮอดมื้อตายพู้นล่ะ เว้าให้มันแล้วซะ เอา เจ้าต้องทำใจอะนะ อยู่กันแต่ว่าก็สิทะเลาะกันไปแบบนี้ตลอด แต่ว่าบ่เลิกกัน เพราะว่าสามีเจ้าบ่ยอมเลิกแน่นอน ขึ้นไพ่สามถ้วยแล้วก็ไพ่ The Lovers ขึ้นเนี่ย Judgment ขึ้น ไพ่คู่เวรคู่กรรมกัน เป็นคู่รักกันแบบทะเลาะกันอยู่ตลอด เอา ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวข้อยมาอ่านให้ใหม่เด้อ